ครับสำหรับท่านไหนที่ชอบสะสมรถคลาสสิกนะครับ วันนี้พลาดไม่ได้เลยกับ Mercedes-Benz 1954 300 SL ครับวันนี้ก็มีอยู่ 3 สีนะฮะ <coughs> เดี๋ยวผม present ในส่วนของสีบรอนซ์นะ สวยมากครับ ความคลาสสิกของเขา ด้านหน้าโลโก้ชัดเจน ความละเอียดของตัวรถที่เป็นเหล็ก การทำสีเนียนมากครับ ขารถคลาสสิกพลาดไม่ได้เลยวันนี้ เจ๋งสุดคือตรงท้าย สวยมาก 300 SL ล้อเป็นล้อยางทำสีได้เนียนมาก และที่สำคัญรุ่นนี้เปิดเป็นแบบปีกนกได้ด้วย เปิดประตูปีกนก Benz 300 SL เราจะมี 3 สีนะครับ มีสีบรอนซ์ แล้วก็สีครีมฮะ คนที่ชอบรถคลาสสิกก็จะชอบรถสีครีมกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเปิดประตู ดูด้านใน ล้อก็เป็นรูปทรงคลาสสิกด้วย แล้วก็สีดำครับ ตรงลิ้นตรงอะไรเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีเงินตัดสวยมากครับ โลโก้ชัดเจน พลาดไม่ได้นะครับ 3 ตัวนี้